สวัสดีครับ พบกับผมปีเตอร์จังนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับแพลตฟอร์มง่ายๆ เป็นแพลตฟอร์มที่ลงทุนน้อยมาก แล้วก็สร้างกำไรให้เราได้อย่างมหาศาลมากๆเลยนะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ที่ 4 สเต็ปในการทำงาน 1 วัน 2 วัน 3 วัน หรือทำตลอดไปเนี่ยจนครบ 1 ปีนะครับ ลงทุนแค่ครั้งเดียวก็คือ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับทำอยู่ 4 สเต็ปซ้ำไปซ้ำมานะครับนะสเต็ปที่1นะครับคุณก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ มันจะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบ 600 บาท แล้วก็จะมีทั้งแบบ 1 ปี ซึ่งผมเลือกแบบ 1 ปี แล้วก็ได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับผมถ้าทุกท่านนะครับยังไม่ได้ชำระหรือยังไม่ได้สมัครนะครับ ทุกท่านก็คงจะได้หน้าตาแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ2นะครับสเต็ปที่ 2 คือแชร์บทความนะครับ เมื่อเราได้เข้ามาเป็นเข้าร่วมทีมกับบริษัทของเขาแล้วนะครับ ก็แชร์บทความเนื้อหาต่างๆ เราก็จะได้จากการแชร์บทความด้วยนะครับ รายได้อีกส่วนนั้นนะครับ3นะครับสเต็ปที่ 3 ก็คือรับรายได้จากการแชร์นั่นเอง วันหนึ่งเราแชร์นะครับ40 ครั้งนะครับต่อวันหรืออาจจะซ้ำกันก็ได้นะครับนะวันนี้เราแชร์ 40 ครั้งนะครับ วันพรุ่งนี้เราก็แชร์อีก 40 ครั้งอันเดิมนั่นแหละครับนะแล้วก็สเต็ปที่ 4 รับเพิ่มโบนัสทีมจากเพื่อนของเราหรือจากคนที่เราไม่รู้จักที่เข้ามาทำธุรกิจด้วยกันนะครับ คุณก็ผลักดันกลุ่มเป้าหมายของคุณหรือทีมงานของคุณให้ประสบความสำเร็จไปกับคุณนะครับ ผมถึงบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ลงทุนได้น้อยนะครับ 1,000 บาทสามารถที่จะกลายเป็นเงิน 10,000 บาท 5,000 6,000 หรือมีมูลค่ามากกว่า 20,000 บาท และมีคนทำได้มากกว่านั้นแล้วนะครับ ก็ทำรายได้ในโลกของออนไลน์เนี่ยนะครับได้เป็นอย่างดีสำหรับขั้นตอน 4 ขั้นตอนง่ายๆเพื่อที่จะรับรายได้ของคุณนั่นเอง ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วคุณจะพบว่าความสำเร็จนั้นมันไม่ได้ทำยากเลยนะครับผมโอเคนะครับผมจะพูดอธิบายให้เข้าใจนะครับนะระบบจะเป็นอย่างนี้ you ก็คือตัวของคุณเองนะครับจ่ายค่าคอมมิชชั่นจากทีมงานของคุณ คุณจะสร้างทีมของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณนั้นจะบริหารงานให้ดีขนาดไหนนะครับ แต่สำหรับผมนะครับสำหรับใครที่นะครับร่วมทีมกับผม ผมยินดีให้คำแนะนำฟรีจนคุณประสบความสำเร็จไปพร้อมกับผมนั่นเองนะครับ นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายมากเลยนะครับ มีระบบทั้ง 4 ชั้นสายงานนะครับ ที่คุณแนะนำมาเองก็ได้นะครับ คุณสามารถที่จะเริ่มจากที่บ้านหรือทำในมือถือก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าคุณมีโน้ตบุ๊กคุณก็ทำในโน้ตบุ๊กแต่ถ้าคุณมีในมือถือคุณก็ทำในมือถือได้ ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เป็นระบบที่ดีมากๆ แล้วก็จ่ายผลตอบแทนที่ดี เป็นแพลตฟอร์มที่ทำการตลาดในเรื่องของการทำโฆษณาเรื่องของการโฆษณาเรื่องของข่าวต่างๆ เรื่องของข่าวสารทั่วไปในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ บริษัทก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ วิธีการสมัครนะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ วิธีการสมัครนี่นะครับนะวิธีการสมัครก็จะมีบอกนะ มีวิดีโอสอนเรานะครับ มีวิดีโอสอนเรานะ ทุกวิดีโอนั้นมีคุณค่ามาก ผมอยากให้ท่านดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับสำหรับใครที่ดูวิดีโอแล้วนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะปรึกษาถามผมได้สำหรับใครที่นะครับ มาร่วมทีมกับผมนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษากับคุณนะครับนะโอเคสำหรับการแชร์ข่าวนะครับ เพื่อที่จะรับรายได้ในเวลาว่างเห็นไหมข่าวนะครับ มันก็จะมีบอกว่าคุณจะแชร์ข่าวประเภทไหน มันทั้งมีทั้งข่าวด่วน ข่าวข้าราชการกีฬานะครับ มีหมดเลยนะครับนะข่าวภาพยนตร์นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของความรู้นะครับนะมีมากมายนะครับวาไรตี้นะครับ บันเทิง ดูดวงก็ได้นะครับ หวยก็มีนะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เคล็ดลับเทคนิคสุขภาพเกมนะครับ หลาย ๆ อย่างรวมทั้งอาหารนะครับ คุณสามารถที่จะเข้ามาแชร์ข่าวนะครับเนี่ยนะครับ ลองอ่านดูข้อมูลนะครับ 1 บทความ 1 ข่าวเนี่ยนะครับ ถ้ามีคนเข้ามาดูข่าวหรือคลิกเข้าไปดูข่าวของคุณที่คุณแชร์เนี่ย คุณก็จะได้รับรายได้ ยิ่งมีคนกดเข้ามาดูเยอะๆนะครับ คุณก็จะได้รับรายได้มากเท่านั้นนะครับผม แล้วก็วิธีการถอนเงินเนี่ย คุณสามารถที่จะถอนเงินในทุกๆเดือนในแพลตฟอร์มนี้ แล้วก็รอประมาณ 48 ชั่วโมง คุณก็ได้รับตังค์แล้วนะครับ เข้าบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็ลงทะเบียนแล้วก็เลือกนะครับแบบ 1,000 บาทแบบผมได้เลย แล้วคุณก็จะได้หน้าตาหรือแพลตฟอร์มอย่างนี้มานะครับในการทำงานนั่นเองนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาว คุ้มค่ากับการเรียนรู้ คุ้มค่ากับรายได้ที่คุณจะได้รับนะครับ ผมได้เอาลงไปในช่องถามมาตอบได้งานออนไลน์ เป็นที่เรียบร้อยใน EP ที่ 1 นะครับ นี่จะเป็น EP ที่ 1 นะครับ ที่ผมได้เอาลงไป แล้วก็ฝากกดติดตามช่องถามมาตอบได้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับ ผมได้ลงไปให้แล้วก็มาดูตั้งแต่ EP ที่ 1 วิธีการสมัครแล้วก็วิธีการทำงาน แล้วคุณจะเข้าใจนะครับในเนื้อหาของโปรเจกต์นะครับ ลงทุนแค่ 1,000 บาท คุณสามารถที่จะทำกำไร 10,000 20,000 หรือมากกว่านั้น มีคนทำได้มากกว่านั้นแล้วจริงๆนะครับ confirm ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ EP ที่2เนี่ยผมได้เอามาลงไว้ในช่องปีโตจังนั่นเองนะครับผมก็มาดูได้เลยนะครับ เป็นโปรเจกต์นะครับเป็น EP ที่ 2 ต่อจาก EP ที่ 1 นั่นเองนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยทั้ง 2 ช่องนี้ เพราะว่าผมจะลงข้อมูลนะวิธีการสร้างรายได้นะครับต่างๆ มากมายเนี่ย ผ่าน 2 ช่องนี้เป็นหลักเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับใครที่ไม่เข้าใจแล้วก็สำหรับใครที่สมัครแล้วนะครับคุณจะโอนเงินผ่านมือถือก็ได้คุณก็ถ่ายสลิปนะครับเป็นแอปของคุณนั่นแหละแนบเข้าไปก็ได้หรือคุณโอนผ่านตู้ก็ได้นะคุณก็ถ่ายสลิปนะครับให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนย้ำว่าให้ชัดแล้วก็ถ่ายรูปบัญชีนะครับหรือสมุดบัญชีของคุณนั่นเองสมุดบัญชีธนาคารหน้าสมุดนะครับแล้วก็ บัตรประชาชนของคุณให้ชัดเจนนะครับกรอกข้อมูลให้ตรงนะครับนะก็มาดู EP ที่ 1 แล้วคุณจะเข้าใจวิธีการสมัครวิธีการทำงานนะครับก็มาดูวิดีโอนี้นะครับที่ผมได้ทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอ EP ที่ 1 EP ที่ 2 แล้วคุณจะเข้าใจและยังไม่เข้าใจอีกก็ทักมาถามผมนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ง่ายมากเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายมากทำที่4 step เท่านั้นนะครับแล้วคุณก็จะรับรายได้ไปเลยนะใน4 step นี้มันไม่ได้ยากอะไรเลยแล้วมันก็ง่ายนิดเดียวผมเชื่ออย่างนั้นนะครับถ้าคุณเชื่อกับผมนะแล้วก็ร่วมทีมกับผมทำงานกับผมอย่างจริงจังผมยินดีที่จะพาคุณให้ประสบความสำเร็จตั้งแต่คุณก้าวเข้ามาแล้วคุณก็จะทำมันเก็บไปเรื่อยๆจนคุณประสบความสำเร็จและผมก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยคุณคือผู้ที่ขยันและอดทนมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับสำหรับ EP ที่ 3 นี้ก็ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย